สโบ22 เว็บเกมออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เล่นง่ายได้จริง มีทั้งบอล มวย คาสิโน เกมสล็อต และอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัสสูงสุด 50% หรือชวนเพื่อนมาเล่นมากยิ่งได้มาก แอดเลย @22VIP กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมสล็อตให้เพื่อนๆได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ กับเกมสล็อตของทางสโบ22เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าใครอยากเล่นเกมสล็อตนะครับ เกมยิงปลานะครับบอลนะครับ กีฬาอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างครับเพื่อไปสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ถ้ามี username password แล้วเนี่ยก็ให้กดล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับหน้าเว็บที่ได้มาตรฐานแบบนี้เลยนะครับ กับเว็บสโบ22นะครับผมพอมาหน้านี้นะครับ ให้กดไปตรงคำว่าเกมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าค่ายเกมนะครับนี่คือ 1 ค่ายเกมเนี่ยก็จะมีเกมอยู่ประมาณ100กว่าเกมท่านผู้ชมนะครับ รวมเกมในเว็บสโบ22เนี่ยก็น่าจะประมาณโอ้หมื่นเกมพันเกมได้ท่านผู้ชมนะครับ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะ ใครที่ว่างๆนะครับไม่มีอะไรทำก็สามารถมาเล่นกันได้นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเกมนะครับของทางค่าย Simple Play ดีกว่านะครับนี่ค่ายนี้เลยนะครับที่ผมจะรีวิวกดเข้าไปนะ โอเคครับนี่ครับพอมาเจอหน้าแบบนี้เขาเรียกว่าหน้าเติมเครดิตนั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยฝากเงินกับทางเว็บสโบ22ก่อนนะครับแล้วเงินของเราก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยฝากเงินในเกมอีกที่นะครับอันนี้ก็ เป็นเงินที่เหลือนะครับที่ผมเล่นสล็อตไปเมื่อกี้นะครับเป็นเกมสล็อตที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะอันนั้นก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมารีวิวเกมนี้นะใครที่แบบว่ายังไม่ได้เติมเงินก็เติมเข้าไปเลยตรงนี้นะครับมันจะมีช่องเติมเงินตรงนี้อยู่นะครับแต่ผมไม่เติมเพราะผมมีแล้วนะครับกดตรงนี้ครับเล่นเกมนะกดเข้าไปเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับมีเกมมากมายเลยนะครับให้เราเลือกเล่นนะ ค่ายนี้นี่ค่อนข้างดูสบายตานะท่านผู้ชมดูสบายสบายแบบยังไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมขอเลือกเกมที่จะเล่นก่อนนะครับ มีอาลาดินด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเกมนี้ก็แล้วกันนะเนี่ยไฉเสินเต้าอะไรเนี่ยนะครับกดเข้าสู่เกมเลยพอดีเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ถูกกับเกมจีนๆแบบนี้นะครับผมกดขยายจอมานะครับ ก็ถือว่าแอนิเมชันสวยอยู่นะนี่เห็นไหม ภาพสวยอยู่นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกท่านนะครับไปศึกษาวิธีการเล่นก่อนนะครับอัตราการจ่ายของแต่ละตัวนะครับมันเป็นยังไงให้กดมาตรงคำว่านี่ครับนี่ตารางรางวัลนะครับตรงคำว่าเครื่องหมาย question mark นะครับกดเข้ามาเลยมันก็จะบอกหมดเลยนะครับนี่เห็นไหม3สัญลักษณ์ซ้ำกันนะครับ4สัญลักษณ์ซ้ำกันนะออกแบบไหนนี่มันก็จะบอกหมดเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นนะครับเขาเรียกว่าอัตราการจ่ายของแต่ละสัญลักษณ์นะครับนี่ตัวนี้นะครับมันคืออะไรก็ไม่รู้ลูกโลกอ่ะลูกโลกสีเขียวมั้งไม่รู้อ่ะผมไม่รู้เกี่ยวกับจีนนะครับก็จะจ่ายเยอะเยอะมากนะครับนี่เห็นไหมจะจ่ายเยอะที่สุดเลยนะครับต่อมาก็เป็นอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นจีนนะช่างมันเถอะก็คือมันจ่ายรองลงมาจากตัวนี้ก็แค่นั้นเองนะครับผมกดต่อไปนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Y นะครับ Y ก็คือตัวเชื่อมนะครับนี่ตรงนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ scatter หรือเปล่า scatter นะครับเหมือนพวกเกมสล็อตทั่วไปนะครับก็คือถ้าได้อันนี้มา3อันเนี่ยเราก็จะได้เงินเดิมพันคูณ2นะครับได้4อันเงินเดิมพันคูณ5นะครับและได้5อันเรียงกันได้เงินเดิมพันคูณทั้งหมด 25 เลยนะครับโอ้โหถือว่าแบบแจกหนักแจกจริงอยู่เหมือนกันนะครับเกมนี้แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแจกที่นายแปลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กดย้อนกลับไปที่เกมนะครับต่อมาให้มาดูตรงนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นนี่เห็นไหมตรงนี้ยอดเงินเดิมพันของเรานะครับผมเติมมา 1,008 บาทนะครับมันก็จะมีอยู่ในระบบ 1,008 บาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอัตราการจ่ายนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าเกมนี้มันจ่ายต่ำสุดได้เท่าไหร่นะครับจ่ายต่ำสุดอ๋อเล่นต่ำสุดนะครับหมุนครั้งหนึ่งที่ตาละ6บาทนะครับโอ้ถือว่าโอเคอยู่นะเล่นได้อยู่นะครับมีสัก100เนี่ยก็สามารถมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะ เล่นที่12บาทกันแล้วกันนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นการเล่นอัตโนมัตินะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีบอกตั้งแต่50นะครับ100 200 500 1,000นะครับแล้วก็ infinity แบบว่าเราปวดท้องเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่มีคนเล่นให้ก็คือกดเล่นอัตโนมัติได้นะครับแบบไม่ต้องมากดเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับความเร็วนะครับก็คือให้ไอช่องสล็อตเนี่ยมันหมุนเร็วขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเงินเดิมพันของผมนะครับมีอยู่ 1,000 บาทนะครับวันนี้เนี่ยผมจะเล่นให้ได้สัก 2,000 ก็แล้วกันนะครับเอาแบบ ให้ได้จาก 1,000 ก็เพิ่มไปอีก 1,000 นะครับไม่เสียนะครับอันนี้คือความคิดของผมนะเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับกดไปเลย มาตาแรกได้อะไรหรือเปล่าตาแรกยังไม่ได้อะไรครับกดหมุนต่อไปเรื่อยๆครับ นี่โอ้โหเงินก็ลดไปนะครับตอนนี้เหลืออยู่996 บาทแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าของทางค่ายนี้มันจะแจกหรือเปล่านะครับค่าย Simple Play หรือเปล่าเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้นะครับไม่รู้ว่ามันจะแจกจริงหรือเปล่านะครับแต่ทางเว็บสโบ22เนี่ยคือผมเล่นมาตลอดนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยเสียเลยนะครับ นี่ดูครับเล่นไปเรื่อยๆครับดูครับวันนี้ผมจะทำได้ตามเป้าหรือเปล่านะ แอบตื่นเต้นนิดนึงนะวันนี้ ถึงผมจะรีวิวหลายเกมนะครับผมเพิ่งได้ไมค์ใหม่มานะก็ตื่นเต้นนะก็เลยพูดเยอะพูดซ้ำซ้อนอะไรของผมไปเรื่อยนะท่านผู้ชมทนฟังเอาหน่อยนะครับ นี่ครับกดไปเรื่อยๆครับ ขึ้นชื่อว่าเกมสล็อตแล้วเนี่ยไม่ต้องมีฝีมือนะดวงล้วนๆท่านผู้ชมดวงล้วนๆเลยนะครับโอ้ดูตอนนี้เงินผมจะลดไป800แล้วอะอุ๊ยได้10 10ใจมา4บาท4บาทมึงเอามาทำแปะอะไรวะฮะกูจะตบให้นี่4บาทมึงเอามาทำไม ดูครับตอนนี้เงินผมลดเหลือไป896บาทแล้วโอ้ยตายแล้ว886บาทแล้วเอาละเว้ยกู ตาละ12บาทครับนั่งเล่นไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนเหมือนกันนะครับดูครับว่า scatter ก็ไม่มาให้กูอีกนะ ตายละ เนี่ยครับก็ไม่มีอะไรก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะรู้สึกว่าคอแห้งนะผู้ชม ก็ยังไม่ได้อะไรอยู่ดีนะครับนี่เห็นไหม ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะมาทีละ4บาททีละ8บาทเนี่ย ตายละ big win ใหญ่ๆเข้าหน่อยนะขอร้อง จริงๆนะ 1,000 บาทเนี่ยกูจะได้เท่าไหร่วันนี้ตั้งเป้าไว้ 2,000 นะจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ย ผมเป็นคนใจร้อนนะท่านผู้ชม ก็คือแบบเพราะปกติมันเคยแตกไวอ่ะแบบเล่นเกมแต่ละเกมที่ผ่านมาท่านผู้ชม ก็สามารถกดเข้าไปดูในช่องของนายแปลกได้นะครับ คลิปเกมแต่ละเกมที่ผมเคยรีวิวเนี่ย แม่งแตกไวมากนะครับ แต่ละอย่าง ดูครับเกมนี้2 นาทีแล้วอะ2 นาทีกว่าแล้วมั้งที่ผมเล่นมาเนี่ยยังไม่แตกเลยนะครับ เอาหน่อยเว้ย มายัง มาหรือยัง โอ้โห mega win ว่ะ เฮ้ย ถ้าจะมาก็มาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ดูครับ800 บาทเมื่อกี้ เอ้ย นี่คือถ้าจะมาคือมึงมาง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ ฮะ เอาจริงดิ ดูครับท่านผู้ชมตอนนี้ เงินของผมนะครับจาก 1,000 บาทนะครับ ตอนนี้เป็น 1,596 บาทแล้ว ดูครับ เฮ้ย อันนี้ก็ถือว่าได้กำไร 500 แล้วนะเนี่ย นี่คือแบบหยุดถอนได้เลยนะครับ แต่มันไม่ใช่สไตล์ของแปลกนะครับ ถ้าแปลกเนี่ยตั้งเป้าไว้เท่าไหร่นะครับ แปลกต้องเอาให้ได้เท่านั้นนะท่านผู้ชม โอ้โห ดูสิ ตกใจหมดเลย mega win เข้าด้วยนะ ขอ big win mega win มาว่ะท่านผู้ชม เกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเดิมพันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มไปที่ 30 บาทกันละกันนะครับ กดหมุนต่อไปครับ ดูครับว่าจะเจ๊งนะครับ หรือจะเจ๋งนะเกมนี้ ขอให้เป็นเจ๋งกันละกันนะ อย่าเจ๊งเลยขอร้องจริง เงิน 1,000 บาทกูนะ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ โอ้ตอนนี้ตังผมดูครับ จากเมื่อกี้มีอยู่ 1,500 นะครับ เฮ้ย scatter มาไหม scatter มา ไม่มาว่ะเดี๋ยวผมขอเล่นอัตโนมัติสัก 50 กันละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่า มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะปาฏิหาริย์หรือเปล่านะที่ผมไม่อยู่เนี่ย ท่านผู้ชมก็ ช่วยดูให้หน่อยนะครับไปก่อนนะเอ้ยมี scatter ไหม scatter ไหมไม่มีว่ะกูไปดีกว่านะครับ <coughs> โอเคกลับมาเฮ้ย scatter มาว่ะเฮ้ย เฮ้ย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  เอาไว้ scatter มาท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรโปรดเลือกหินอ๋อ ผมเลือก11แล้วก็12แล้วก็เอาเป็น9ก็แล้วกันนะครับ14ก็แล้วกันดูที่จะได้เท่าไหร่ ดูสิ มันบวกเหรออ๋อมันบวกนะครับอ๋อได้11 free spin นะครับได้หมุนฟรี11ครั้งนั่นเองนะอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละ ไปฉี่แป๊บนึงนะครับกลับมาจากห้องน้ำ คือสงสัยกันแล้วสิว่าทำไมผมถึงฉี่เร็วนะครับก็คือผมรีวิดีโอนะครับผมกรอวิดีโอไปให้มันเร็วๆเพิ่มความเร็ววิดีโอแค่นั้นเองนะครับเร่งความเร็วนะครับเฮ้ย big win เปล่า big win มาได้เท่าไหร่ครับ300นะครับนี่มีหน้าตาของลุงหนวดนะครับลุงคนจีนหนวดเนี่ยแกชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะ ลุงอะไรซูชิมิงก็แล้วกันนะผมตั้งชื่อให้ลุงแปร big win มาอีกครับได้300นะ ได้ถ้วยมาเมื่อกี้ถ้วยทองนะครับ5อันนะเห็นไหมท่านผู้ชมแตกง่ายมากเกมนี้นะครับนั่งแป๊บเดียวนะ ดูครับตอนนี้ผมเหลืออยู่1ครั้งนะครับดูครับว่า11ครั้งที่ผมหมุนฟรีเนี่ยผมจะได้มาเท่าไหร่นะดูครับ หมุนฟรี 11 ครั้งได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ ได้มาทั้งหมดสรุปรวมยอดได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ดูครับ ได้มาทั้งหมด 1,125 บาท เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ ถึง 2,000 จริง ๆ ด้วยท่านผู้ชม เป็นยังไงท่านผู้ชม ตามที่ผมบอกเลยไหมถึง 2,000 จริง ๆ ครับ เห็นไหม นี่เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดนะ มันต้องเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ คือถ้าเรามีเป้าหมายเราตั้งเป้าหมายเนี่ย เราต้องทำให้ถึงเป้าหมายนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยเกมอะไรวะ มันชื่อเกมอะไรจำไม่ได้แล้วอะไรไฉเสิ้นเต้าอะไรเนี่ย ผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาเจอกันใหม่นะ ไม่รู้ว่าผมจะมารีวิวเกมอะไรในครั้งหน้านะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ได้นะครับ แล้วถ้าใครสนใจเกมของทางเว็บสโบ22เนี่ย ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับ ไปร่วมสนุกกันได้นะครับ ไปสมัครที่ไลน์นะครับ แล้วก็จะมีพนักงานเขาตอบนะครับ แล้วก็พาเราเนี่ยสมัครได้แบบง่าย ๆ เลยนั่นเองนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนายแปลกแตกทุกสล็อตเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ